คนคือสิบ่ค่อยหลายในบุญเนินหินเนาะ ฟังเสียงรถ ที่แล้วยังบ่ค่อยมีคน สบายดีจ้ะพี่น้อง ฮะ
รถตะตอง เป็นภาพคนน่ะ เสียเลยดิ
สรุปรถไผเสียนะ
รถตะตอง จอดไว้ เขาไปซื้อยาสูบ ยาวมาไปเลย
จอดแป๊บเดียว จะว่าได้จอดมาถอดกุญแจนะ โจรก็แห่งจ้องอยู่ งัวจัดการเมื่อวานหมุ่นเบิดจ้า กอหน่อไม้ฉัน ใครแต่ยังบ่ฮอดต้นมะพร้าว
เหลือแต่ลำ
มะพร้าว ต้นมะพร้าวกำลังงาม รายต่อไปต้นมะพร้าว สงสัยมันกินกอหน่อไม้อีกแล้วมันบ่กินต้นมะพร้าว เผลอก็บ่ได้ แป๊บเดียวก็บ่ได้นะคะ มันวนอยู่ งัวเป็นอะไรหมู่วน โอ้ ระบงหูข่อยดก ดกเกิน กำลังจะได้กินสุกแล้วจ้ะ ตอกฮาวเพิ่มจ้า ตอกแล้วก็มัดลวดลง คันซั่นบ่อยู่ งัววนโพดโพ ตัวตัดมาจากลำเลย
คือพ่อ 30 แหละ เดี๋ยวมาตอนนี้ขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะลำไปพ่อ 30 เนี่ย ห้องไปสองลำถึงสามลำเนี่ย
เออ เราอยู่แคมป์ของแล้วนะ
มันทางดิทุกคน
ก็จะทำเงินไปแล้ว
ตัดอยู่ก้อยอยู่ลุ่มบอกพี่บ่แม่นมาเลยแม่ เขาจะให้หัวให้ใช่ไหม หาพวกนี้เขาจะตัดแม่นเบิด ตัดรถหัวดำมัน
ก็ของเราเบิดแม่นที่ในนั้นนะ
ปีว่าบ่แม่นปีว่า เอาพวกเขาจะตัดว่าแม่นเบิด ของทุกเบิดไปนะ
เมื่อวานเนี่ยนะคะ บ่อยู่ เข้าไปในบ้าน เผลอออกมาแป๊บเดียว งัวกินหน่อไม้เบิดนะคะ มันเฮ็ดเกลี้ยง กอหน่อไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กอ แต่บ่เป็นหยังดอก มันกินแต่ใบเด้ ขึ้นใหม่
เอาไปไหนติ
น้ำก็ขึ้นใหม่ พี่นางมาไหลอะ หดน้ำมาขึ้นใหม่ มันหมุนเข้าบ่อนนี่แหละจ้ะ มันเอาเขามันตักขึ้นแล้วมันก็หมุนเข้ามา ความเก่งของมันนะ นี่ ความเก่งของมันนะ เสยเบิ่งพี่น้อง นี่แหละทางเข้ามันนะ มันเอาเขามันตักอันนี้ขึ้นแล้วก็ให้ไอ้ตะปูหลุด แล้วมันก็หมุนเข้ามา มันหมุนเข้าหว่างนี่แหละ มื้อเช้านี่ก็เข้าหว่างนี้ เข้าได้เสยเก่งขนาด ก็ว่ามันอึดแนวกินนะเนาะ มันหมุนเข้าได้เสยงงมาก ก็เลยมาตอกฮาวเพิ่มเป็นสองฮาวแล้วก็มัดลวด มัดตัวลุ่มนำ
นี่ผ่าบ่วะ
ผ่ากะซ่างตอกโลด
เอาพูดต่อบ่ บ่เจ๊เอา
นี่แถวแปนมันมีสมีห้อยมันหมุนเบิดดอก ตอกเบิดโลดกระเทยได้ตอกมันอันนี้ ขนาดแบบคนบ่อยู่บัดหมุนเข้ามาแล้วตายแหละ ของกำลังงาม มันเก่งแต่ตัวเบิ่งห้อยมันหมุน มันเอาเขาตักนะเห็นไหม นี่ เห็นบ่ มันเอาเขามันตักขึ้นรถได้นะ เห็นบ่ มีแต่ห้อยมันเอาเขาตักขึ้นเนี่ย เก่งขนาด ตอกฮาวเทิงอีกฮาวหนึ่ง เห็นบ่ มีแต่ห้อยงู มึงเนี่ย ตัวเบิ่งเนี่ย ขนาดตอกกันนี่ ห้อยเขางัวได้นี่นะ มันเอาเขาตักออก ความเก่งมันนะเบิ่งเนี่ย ตอกสองฮาว ยอม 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 งัว เก่งขนาด ตอกฮาวเพิ่มอีกฮาวหนึ่ง มาพูดว่าเห็นกอหน่อไม้ งัวกินกอหน่อไม้เบิดว่าน้ำตาตกใน ใครแต่มันกินแต่กอหน่อไม้ นางแห่งแพงอยู่ กินอย่างอื่นแล้วตายเลย เอาเข่าตักขึ้นห้อยมันนะ ฮ้อนขนาด ไปซื้อไม้สร้างไผ่เพิ่นมา แล้วก็จ้างคนมาตอก ตอกพร้อมมัดลวดพร้อม ลวดพออยู่บ่ เข้าไปซื้อลวดไปเก็บผักเลย เก็บปลา เก่งได้ใจขนาดน้องงัวก็ได้ ลวดตะข่ายเอาบ่อยู่ ยอมรับ ไคแต่มันกินได้กอหน่อไม้ หมาหมานบ่นี่ ซ้อมจับปลา แผนกตอกกับแผนกมัด ตอกให้เป็นสองฮาว ให้มันแน่น คันสั่นมันกระจกนะคะ เห็นแล้วบางเช้า ป้า บักม่วงเขียวเสวย ข้อยสับปะดกแท้ มาแล้วมันกะหล่นพี่น้อง มันเพราะต้นมันน้อย ต้นมันยังบ่ได้แข็งแรง ถึงสิดกก็บ่ได้กินดอก เพราะว่าต้นมันยังน้อย บ่แข็งแรงกะ ตอนต้นน่ะได้กินหลายหมากเติบเด้อ เขียวเสวยเด้อนี่ ตะฮอยงัวง่าย อันนี้มันความเก่งของมันนะ เห็นบ่ ความเก่งของมันเลย
มวยไปเหรอ
เก่ง มันเอาเขามันงัดออก
เออ
มันจูบก็สิหลาย ว้าว สังเกตเบิ่งลูกหอย หอยจูบก็สิหลาย คันปลาบ่กิน นี่ก็มีแต่หอย หอยงัวจ่อง ดึงออก คือเรื่องไว้เอาแนวแนว เจือน สาค่อยเจือนพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งลูกหอยหลายหลาย ลูกหอยลูกปลาหลายหลายเด้อพี่น้องเบิ่ง ใส่เบิ่ง ลูกหอยจูบก็หลายๆ ครับ ไปเบิ่งหอยจูบก็สิหลายนี่ อันนี้คือหอยจูบเด้นี่ ลูกมันน่ะหลายหลายเห็นบ่ เป็นแพอยู่ในพื้นนี่นะ กวาดขึ้นมานี่ก็นี่ แต่ลูกหอย ลูกหอยจูบ คันปลาบ่กินเนาะ บ่เคยงมจักเทื่อ บ่คิดว่าลูกหอยสิหลายปานนี้เบิ่งแหน่ แต่ลูกหอยได้แล้วนะ กำลังแผ่ หอยมันกินอีหยังวะ เฮาสิเอาหยังเกลือมันวะ มันก็สิกินนำฮำนำปลาแหละเนาะ มันมีแต่ลูกหอยได้นะ เต็มนะ เป็นแพอยู่ นี่แม่มัน นี่แม่มัน หลายแท้หลายว่า ขามันใหญ่ โอ้ ฮ้อนแดดแท้แดดว่า พี่น้องสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ <laughs> หมาหมานเว้ย หมาหมานติ มันว่าหมาหมานบ่โดดใส่ปลา ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า พี่น้องคะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ